Avocado Day นั่นเองนะคะ ไม่ได้อยู่ที่วิธีการของมันมันอยู่ที่รสชาติ มันเข้าไปในสมองแล้ว
Un shuka i taka un shuka ta ama.
สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาทำอาหารนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่ามันจะพิเศษตรงที่วันนี้เราจะทำแต่เมนูอะโวคาโดนั่นเองนะคะ ซึ่งเอ่อช่วงหลังๆเนี้ยเบลเห็นแบบใน TikTok คนเขาแบบเริ่มแบบลองกินอะโวคาโดกันเขาบอกว่ารสชาติมันเหมือนไข่ขาวนะคะ แต่ส่วนตัวเบลเคยกินอะโวคาโดแล้ว แล้วก็มันก็แบบไม่ได้ประทับใจในรสชาติเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะแล้วแต่คนชอบแต่จริงๆอะโวคาโดเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าอะโวคาโดนะคะมันมีไขมันดีนะคะ ซึ่งเป็นจำเป็นต่อร่างกายมากๆนะคะ อันนี้ก็คือฟังมาจากเทรนเนอร์นะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะโวคาโดหนึ่งวันนะคะ ก็คือเราจะมีเมนูที่ทำจากอะโวคาโดทุกเมนูเลยทั้งวันนี้ก็คือ Avocado Day นั่นเองนะคะ เราก็จะกินแต่เมนูอะโวคาโดหนึ่งวัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามื้อเช้าเราทำอะไรกินนะคะไป
นี่บอสเขาแต่งตัวมาแบบว่าธีมแบบว่า healthy girl
healthy นะคะ
<laughs> เขาจะกินอะโวคาโดนะคะ <laughs> เริ่มจากทำไข่คน
ใช่ค่ะ เริ่มจากทำไข่
แต่รู้สึกว่าอะโวคาโดมันไม่อร่อยอะ คิดเห็นเหมือนกันไหมรสชาติของอะโวคาโด
นี่เคยตอนออกกำลังกายเว้ยเทรนเนอร์บอกว่าอะโวคาโดมันดี ต้องกินอะโวคาโดไขมันดีทุกวันนะคะ มันจะช่วยให้ร่างกายแบบ มันจะช่วยให้อะไรดีขึ้นสักอย่างอะกับสำหรับคนออกกำลังกายนะ เออ แล้วทีนี้ดิฉันก็ไปตลาด แล้วฉันก็สั่งน้ำอะโวคาโดปั่น แล้วฉันก็กิน ฉันกินไปได้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของแก้วฉันก็ทิ้ง
โอ้ไม่ไหว
มัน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 แบบเลี่ยนๆอะ
มื้อเช้าเราจะทำอะไรคะลืมบอกเลย
เมื่อเช้าเราจะทำขนมปังอะโวคาโดนะคะแซนด์วิชประมาณ
แบบว่าเอามาบดเป็นคล้ายๆแยมอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
แล้วก็โปะด้วยไข่คนค่ะ
ใช่ค่ะ
เชฟเบลเขาเซียนทำไข่คนมากนะคะทุกคน เขาเคยทำให้เรากิน
อืม ใช้อุปกรณ์แค่นี้แหละ พริกไทย เกลือ โอเค ทำอะไรก่อนดี อ่ะ ขนมปังด้วยละกัน จะได้แบบเสร็จพร้อมๆกัน
พร้อมๆกัน
เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทำการบดอะโวคาโดปะ
อืม
อุ้ยทำไมสุกไวจัง
นั่นน่ะดิ ฉันยังไม่ทันคว้านอะโวคาโดเลย จริงๆอะโวคาโดต้อง
แอบแข็งใช่ปะแต่เนี่ยเลือกที่สุกที่สุดแบบว่าในในนี่แล้วนะ สุกแบบสุดๆแล้วอะแต่ไม่เป็นไรเราจะบด
ได้ทุกคนเรา ไปซื้ออะโวคาโดใหม่ เพราะว่าอันนั้นมันยังไม่สุกแล้วเราก็เลือกแบบใหม่มาที่มันสุกนะคะ คือเวลาทุกคนซื้อถ้าจะกินเลยต้องจับว่ามันนิ่มหรือยังนะคะทุกคน พอถอนนิ่มเนี่ยมันจะแบบง่ายมากดูดิ มันจะแบบ
อันนั้นคือแบบว่า
แข็งโป๊กกินไม่ได้
ใช้ครกตำก็แบบ
แล้วคือชิมรสชาติแล้วคือมันยังไม่สุกอะเหมือนทุกคนกินกล้วยดิบ คือเราจะรู้เลยว่าแบบเออมันไม่สุกนะอะไรเงี้ย
ต้องปรุงวะ
ต้อง โรยเกลือ อร่อยไหมเนี่ย
เราไม่ใส่น้ำมันเลยเหรอปกติว่าทำไม่ใส่น้ำมันเลยเหรอ
อืมไม่เป็นไรหรอกไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว เชฟเบลเขาเซียนทำไข่คนมากนะคะทุกคน
ไม่ทันละ
อืม
อร่อยไหมเนี่ย
<laughs> งับโอ้โหเสียง
ทำไมอ่ะอร่อยเนี่ย
นั่นแหละคุณต้องกินอย่างเงี้ยทั้งวันอะโวคาโดรับรอง
ไม่ค่อยได้กินอะโวคาโดอ่ะ
อาจจะเพราะเราใส่เกลือปะเกลือพริกไทย
แต่ก็มีกลิ่นอะโวคาโดอยู่แต่มันน้อยมาก
อืม
อืม ก็อร่อยดีนะไม่แย่เดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำไอติมอะโวคาโดด้วยนะคะเป็นของหวานของวันนี้นะคะ อืม อืมอ่ะอาจจะเพราะมีซอสมะเขือเทศด้วยบีบซอสเยอะๆนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันตอนทำไอติมค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำไอติมนะคะเพราะว่าต้องใช้เวลานานมากเลยในการแช่นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำไอติมอะโวคาโดก็ สูตรอะโวคาโดไอติมนะคะก็จะอันนี้เราใช้อะโวคาโดลูกครึ่ง
อะโวคาโด
เรียกยากอะอะโวคาโดลูกครึ่งนะคะทุกคนเบลไปดูสูตรใน YouTube มานะคะเขาบอกว่าจริงๆเขาใช้สองลูกนะแต่เราจะใช้ลูกครึ่งเพราะว่าเรากลัวกินไม่หมด ชวบ ชวบลงไป แล้วเราก็จะใส่นมพิทาชิโอนะคะทั้งหมด เจ็ดสิบห้า
เอ็มแอล
มิลลิลิตร โอเคแล้วก็ใส่น้ำผึ้งจริงๆน้ำผึ้งคิดว่าแล้วแต่ความชอบชอบกินหวานไอติมมันก็ต้องหวานปะไม่ได้เน้น
น้ำผึ้ง ตามใจ
healthy นะเนี่ยเน้นอร่อย
งั้นก็กินฮันนี่เจลลี่ละกัน
นั่นก็หวานไป
เย้
โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแช่ แต่จริงปะถ้ายิ่งแบบถ้วยมันหนา มันก็จะแบบเย็นช้า
อืม
ตรงเนี้ย
แต่นี่ฉวยอะเอาอันนี้แหละแป๊บเดียว
เออไปแช่
ช่องฟรีช
ปึ๊บประมาณหกชั่วโมงไปก่อน
ตึ้งเจอกัน
โอเค เจอกันมื้อเที่ยงนะคะ
ได้
เรากำลังทำมื้อกลางวันนะคะ เราจะทำข้าวหน้าแซลมอนอะโวคาโด
อะโวคาโด
ค่ะ ดิฉันก็ไม่เคยแล่หนังปลามาก่อน
คือบอสแบบว่าแล่หนังออกมาคือออกมาทั้งหมดเลยอะ
ออกมาทั้งเนื้อเลยนะคะ ตายแล้วเขาแล่กันยังไงวะ ไม่กินส่วนเนี้ย
อ่าใช่นึกออกแต่ว่าเขาบังคับซื้อไง
มันกินได้จริงเหรอ
จริงๆบอส search เลย
ไม่เคยเห็นมันมาเป็นแบบอย่างเนี้ย กินได้ก็กินได้ เราจะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ โอเคค่ะ ฉันหั่นได้แย่มากค่ะทุกคน อย่าว่าดิฉันนะคะ
เขาบอกหันเต๋า
อ่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ด้วยความรวดเร็ว เมนูนี้ ง่ายๆค่ะ
เราไม่คว้านเนาะเราแบบฉีกเปลือกใช่
อืม ดูเก่งนะเนี่ยฉีกเปลือก
ใครอยากให้ Bebell ทำคลิปกินแต่อะไรทั้งวันอีกก็เมนมาได้นะคะ
เมนูอะไรทั้งวันนะคะ เราจะ หาทำนะคะทุกคน
ถ้าคนบอกให้บอสกินแต่ช็อกโกแลตทั้งวันนะ
ก็ทำเมนูช็อกโกแลตทั้งวันไป
จริงเหรอบอสจะไม่เลี่ยนเหรอ
มันต้องมีเมนูที่ไม่เลี่ยนดิ คือฉันเห็นคนอื่นเขาปอกแล้วแบบ
ดูง่ายปะ
ดูง่ายอ่ะ
พอเป็นครัวคุณเบลเท่านั้นแหละ บอสทัดผมหน่อยได้ปะมันบังหน้าแบบเวอร์
ได้
<laughs> สายตาโคตรเอามาผิดเลยอะ
หั่น
เต่านะบอสเต่า นี่คมกริบ
ใช้ครึ่งลูกพอ เอาจริงปะ
เยอะมาก
อืม
ไม่ถ้าไม่งั้นถ้ามันเยอะไปก็แบ่งไว้ก็ได้นะ
แบ่งไปเป็นเมนูถัดไป
เออสลัดไง
เมนูนี้คือเมนูแบบ healthy คือแบบแบบมาแล้ว คือมันช่วยลดน้ำหนัก เพราะว่ามันมีไขมันดีที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายนะคะทุกคน มันก็เลยช่วยเราลดน้ำหนักได้ นั่นเด็ก็จริงๆแซลมอนก็เป็นอีกหนึ่งในไขมันดีนะคะทุกคน
อืม healthy สุดวันนี้
เออแซลมอน โอเค เราจะทำน้ำซอสกัน
สิ่งนั้นคือ
โชยุค่ะทุกคน
โชยุ
มา เราจะใช้โชยุสี่ช้อนโต๊ะนะคะ
ใช่ อุ้ยอุ้ย
ต่อมาเราจะใช้มิรินนะคะ
โอเค
ที่สองช้อนโต๊ะ มิรินสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ เราใช้น้ำมันงาของโคเรีย
น้ำมัน ครึ่ง
ไม่เป็นไรเรา
ครึ่งของบอสคือเต็มอะเต็มช้อน
เกือบเต็มไง กลิ่นมันก็จะหอมๆ ต่อมาก็หั่นกระเทียมนะคะ ใส่ไปจ้า
ป๊าบ
ใส่ให้หมดเลย กินให้คุ้ม
แต่กระเทียมใส่ไปหอม
ใส่งาด้วยแล้วกัน งาจากมาม่านะคะ
<laughs>
ใช้สอยยังประหยัดค่ะช่วงนี้
จริง
ใส่แซลมอนลงไปก่อน ใส่ให้หมด
หอมมาก ใส่อะโวคาโด
สูตรเขาเป็นไงไม่รู้เราทำไม่เหมือนสูตรเขาสักสักอันเลย
<laughs> ครัวคุณเบลครับ adapt สูตรเองครับ original ครับ
ไม่อยู่ที่วิธีการของมันมันอยู่ที่รสชาติ จริงๆถ้าจะทำข้าวให้อร่อยมันต้อง
มันต้องใส่อะไร
มันต้องทำข้าวให้เหมือนข้าวญี่ปุ่น
ไม่ในข้าวญี่ปุ่น
ไม่หมายถึงแบบ รสชาติขอดูมิรินแป๊บ
ทำไมอ่ะ มันต้องใส่มิรินลงไปในข้าวเหรอ
มันต้องแบบผสมแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็คลุกแล้วก็น้ำส้มสายชูแต่ไม่มีก็ได้
จริงดิ
แต่ข้าวมันจะไม่หวาน
นี่ มีน้ำตาล
น้ำตาลแล้วก็
น้ำตาล น้ำส้มสายชูเหรอ เหมือนจะมีปะ
นั่นดิทำไมพี่
จริงๆมิรินก็คือน้ำส้มสายชูปะ
เออลองผสมไหมลอง
ได้
ลองมั่วๆนะ
ไม่เยอะไปใช่ปะ
มั่วๆค่อยๆแบบคลุกว่าแบบโอเคยัง
อ๋อ
น้ำตาล
น้ำตาล
เอาจริงฉันมั่วนะคะทุกคน
<laughs>
ตอนนั้นเรียวตาเคยสอนนะ แต่ว่า
สูตรนี้ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็เรียวตาเคยทำซูชิไง
อ๋อ
แต่ว่า ไม่รู้ถูกไหมอ่ะมั่วๆไปก่อนละกัน เผื่ออร่อย หวานแบบหวานอ่ะ
อย่าหาปรุงเนี่ย
สรุปมิรินนี่คือไม่ใช่น้ำส้มสายชูนะเป็นน้ำเชื่อม
<laughs> น้ำเชื่อม
ที่มาของคำว่ากินได้แหละ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเรียวตาไหมนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของเบลเหมือนกันนะคะที่ทำ ลองกินเลยเหรอ
ลองเลย
ข้าวแบบแฉะไม่ไหว
สีหน้าดูไม่ค่อยประทับใจนะคะเชฟ
ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยว ก็ไม่แย่
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ข้าวฉันไม่เหมือนที่เรียวตะทำอ่ะ สรุปคนมาคอมเมนต์พี่เบลคะแซลมอนนั้นกินแบบนั้นไม่ได้นะคะ
มันน่าจริงๆมันคือแซลมอนทำซาชิมิ
ถามพนักงานเลยใช่ไหม
ใช่ก็พนักงานเป็นคนบอกเอง ปรากฏถ้ามันไม่ใช่ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ <laughs> พี่เบลหลั่งน้ำตาแล้ว
ร้องไห้แล้ว
เฮ้ยแต่พนักงานบอกมาจริงๆก็พนักงานเป็นคนขายอะ
พนักงานสาขาไหนนะ
สาขา
ตอนนี้กลืนเข้าไปแบบไม่แน่ใจแล้วอะ
โอเคไว้ไปเจอกันเมนูถัดไปแล้วกัน
ค่ะ ทุกคนคะในที่สุดเราก็ถึงมื้อเย็นนะคะ จะบอกว่าวันนี้เบลเอียนมากแบบมากๆแบบนอนแล้วก็แบบอ๋อวิญญาณหลุด
หลอนอะโวคาโดไปอีกนาน
แบบ รสชาติมันตราตรึงอยู่ตรงลิ้นไก่
จริงจริง
ทุกคนแล้วก็แบบ โอ้ my god หาทำทรมาน บางคนอาจจะมองว่าน้องอร่อยนะคะ
<laughs>
แต่สำหรับเรานั้น
ไม่ได้จริงๆค่ะ
น้องยังไม่ใช่นะคะทุกคน วันนี้เราจะทำมื้อเย็นโดยการทำสลัดไก่ สลัดอกไก่ อกไก่เซเว่นฮะทำง่ายๆค่ะ
ใส่อะโวคาโดด้วยนะคะย้ำอะโวคาโด
โอ้ยทุกคนคือแบบมันผะอืดผะอมมากอะแต่จริงๆอะอะโวคาโดมันค่อนข้างแคลเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้อยๆค่ะ วันนี้เรากินเยอะแล้ว
<laughs> หรออะโวคาโดแคลเยอะหรอ
อืม ใช่อะโวคาโดแคลเยอะ เพราะว่ามันเป็นไขมันอิ่มตัวด้วยแหละ
แต่ก็น่าแหละเพราะว่ามันรู้สึกมัน
อืม
ๆแล้วก็
สลัดถุงนะคะ ที่ว่าสดใหม่อยู่ได้นานมีซิปล็อก
<laughs> ภูมิใจในมือนี้สุดแล้วใช่ไหม
อืม ง่าย แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ อืม อร่อยจังเลยเมนูนี้
ยัง
<laughs> อืม
อืมกินแต่ไก่ไง
อืมอะโวคาโดค่ะ
<laughs> ใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้คะสารภาพสิ
เดี๋ยวเองค่ะ หาทำจริงๆค่ะ
<laughs> พี่เบลหาทำค่ะทำร้ายตัวเองอะค่ะ
คือมันน่ากินไง
แค่รูปร่างปะ
ใช่ปะมันจะเป็นปม ปมกับอะโวคาโด
กินอะโวคาโดด้วยดิคุณครับวันนี้มันวัน Avocado Day เออ <laughs>
<laughs> กินไม่ลงอะโวคาโดเลยค่ะ
ไม่ได้ชามีต้องหมดเราจะตั้งกล้องทิ้งไว้จนกว่าจะกินหมด
ฮะ
<laughs>
อืมเรากินหมดจริงๆ จะอยู่จนกินหมดจริงๆอ่ะ ตอนนี้กำลังจะ ไม่ต้องกินแล้วแหละ
เฮ้ยสีเหมือนชาเขียวมาก
ขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ อ่าตอนนี้สลับหน้าที่กันแล้วนะคะทุกคน
เข้า
ได้แล้วแหละ
โอเค อาจจะตุ๊บ ความกลมอยู่ไหนครับเนี่ย
คือที่ทำมาทั้งหมดศูนย์เปล่านะคะ ลองอีกไหม
ตักเท่าไหร่ต้องกินเท่านั้นนะ
โอเคพอแล้ว พอแล้ว เขาบอกเย็นๆชื่นใจ
เป็นไงคะ ทำไมอ่ะ ไหนบอกเหมือนชาเขียวไง
ไม่เหมือนละ มันเข้าไปในสมองแล้ว ตอนนี้สมองมีแต่อะโวคาโด ขออีกคำหนึ่งดิ
อะโวคาโดมันสิงเข้าไป
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ตอนทำหมอกจะแบบว่า
มันขนลุกอ่ะ
แค่พูดก็ไม่อยากชิมแล้ว
มันไม่มีขนให้ลุก ถ้าคุณชอบอะโวคาโดก็คงชอบแหละ มันก็เย็นๆอ่ะ อืม แต่ มันไม่ใช่สำหรับเบลทุกคน
หาทำมาก
หาทำจริงบอกเลย เอาคือแบบ
เหมือนทรมานตัวเองเล่นนะ
นั่นแหละค่ะทุกคน หนึ่งวันกับอะโวคาโดนะคะ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่ไหวอะกินไม่ไหว มันรู้สึกผะอืดผะอมอะแบบจะอ้วกออกมา ขนลุก
ดีนะที่เลือกแค่แบบสามสี่เมนูอะถ้าเกิดเยอะกว่านี้ก็คือ
เออโหตอนแรกจะทำแบบอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมด นั่นแหละค่ะทุกคน อยากให้เบลทำอะไรเมนูอะไรหนึ่งวันก็ลอง คอมเมนต์กันมาดูนะคะ ว่าจะให้เป็นอะไร day อีกดีนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆ เดี๋ยวเราจะดูแล้วเราก็จะลองทำนะคะ ถ้า ถ้าไหวนะคะ
Avocado Day อี พี สอง
โอ้ไม่เอา ขอร้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย